มาแล้วครับเด็กๆ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอาหารของน้องวัวแบบฟิวชั่นแล้วครับซึ่งผลิตมาจากพืชอาหารสัตว์แล้วก็เศษพืชที่เหลือใช้นั่นเองนะครับมีการหยิบนั่นนิดหยิบนี่หน่อยปรุงให้เข้ากันแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องวัวของเราเนี่ยเขาจะชอบกินหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างแน่นอนครับซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีอาหารสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องที่เน้นพลังงานโดยเฉพาะโคนมสายพันธุ์ไทยนั่นเองครับเพื่อเป็นการยกระดับแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันอุตสาหกรรมโคนมรวมถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ยังไงล่ะครับชอบทานไหมครับกินอีกแล้วครับเอาครับพี่นัทครับแนวคิดในการจัดเก็บฐานข้อมูลคุณค่าทางโภชนะของวัตถุดิบที่เรานำมาทำเป็นอาหารโคนมเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับผมสำหรับการจัดเก็บวัตถุดิบนะครับเพื่อที่นำมาเป็นอาหารวัวนมนะครับเป็นฐานข้อมูลเนี่ย
ครับ
ก็คือเราจัดเก็บมานานแล้วนะครับก็ตามจริงเนี่ยก็คือมีการเก็บมาเรื่อยๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการประกอบสูตรอาหารวัวนมเนี่ยเราจะต้องใช้ใช้ตัวอย่างที่หลายๆตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นร้อยตัวอย่างในวัตถุดิบตัวเดียวนะครับเพื่อที่จะให้สูตรอาหารของวัวนมเนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับ
ครับ ครับ
เวลาเรามาประกอบสูตรเสร็จแล้วสูตรก็จะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับมีความคลาดเคลื่อนค่อนข้างน้อยนะครับ
ภาคอีสานเนี่ยมีอะไรครับ
ครับสำหรับภาคอีสานหลักๆนะครับก็จะเป็นฟางข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็พวกกากมันนะครับเปลือกมันล้างต้นข้าวโพดที่เก็บฝักเสร็จแล้วก็ซังข้าวโพดนำมาเป็นอาหารให้วัวประมาณนี้ครับ
ครับผมแล้วภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือแล้วครับมันแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างครับ
ครับส่วนทางภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกากปาล์มนะครับ
ครับ
ส่วนภาคกลางนะครับก็อาจจะเป็นซังข้าวโพดนะครับเปลือกข้าวโพด
ครับ
นะครับภาคเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวโพดมีสับปะรดนะครับที่นำมาใช้ในการเป็นอาหารสูตรอาหารให้กับวัวนมได้นะครับ
ครับ แล้วผลลัพธ์ของงานวิจัยเนี่ยครับส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมยังไงบ้างครับ
หลักๆก็คือนำมาใช้ประกอบสูตรอาหารนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับให้กับเกษตรกรนะครับในในแต่ละฤดูกาลนั้นๆยกตัวอย่างนะครับอย่างพวกกากมันนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะนำมาประกอบในสูตรนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแต่ละวัตถุดิบเนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งพลังงานนะครับแล้วก็มาประกอบสูตรให้มันเข้ากับฤดูกาลแล้วก็ในตัววัวของเกษตรกรนะครับ
ครับ พี่นัทครับแล้วอย่างนี้เกษตรกรเขาจะมั่นใจหรือเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เนี่ยให้คุณค่าทางโภชนะกับโคนมได้อย่างเต็มที่ครับ
ครับสำหรับข้อมูลนะครับที่ได้มาจากห้องปฏิบัติการนะครับเราก็เอาค่าโภชนะนะครับก็เอามาลงในโปรแกรมในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะเรียกว่า เค ซี เอฟ สองพันสิบเอ็ด นะครับก็จะมีโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับของศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ภัทรจินดานะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านได้สร้างโปรแกรมสำเร็จรูป
ครับ ครับ
มาให้กับทีมของ สำนักพัฒนาอาหารสัตว์เรานะครับนักวิชาการทุกท่านก็มีการอบรมแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้เป็นกันอย่างดี
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ดูอยู่ก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าสูตรที่เราคิดหรือว่าวัตถุดิบที่เราเลือกใช้เนี่ยสามารถให้พลังงานหรือว่าให้คุณค่าสารอาหารเนี่ยตอบโจทย์กับความต้องการของโคนมอย่างแน่นอนพี่เลครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเรามีการใช้อาหารประเภทไหนในการเลี้ยงน้องวัวของเราครับ
อ่าหลักๆก็จะมีอ่าฟางกากมันแล้วก็อาหารข้นค่ะ
พอเราได้องค์ความรู้มาเสร็จเรียบร้อยนะครับในแต่ละฤดูกาลเรามีการใช้อาหารอะไรในการเลี้ยงเขาบ้างครับ
อ่า ในในฟาร์มของเลนะคะจะแบ่งเป็นสองฤดูค่ะก็จะมีฤดูฝน
ครับ
แล้วก็ฤดูแล้งในฤดูฝนเนี่ยเลจะใช้หญ้าแพงโกล่าเป็นหลัก
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็ อ่าอาหารข้น
ครับ
แล้วก็กากมันค่ะสามอย่าง
อืม ครับผมนี่คือฤดูฝนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะฤดูฝนแล้ว
แล้วในส่วนของฤดูแล้งล่ะครับ
ฤดูแล้งก็จะมีกากมัน
ครับ
ตัวฟางแล้วก็อาหารข้นค่ะ
ครับผมก็คือ
สามอย่าง
กากมันแล้วก็ตัวฟางนี่ก็คือจากเศษพืชเหลือใช้ที่เราได้มา
ถูกต้องค่ะ
ก็จะได้ลดต้นทุนในการผลิตของเราไป
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับด้วยการจัดเก็บฐานข้อมูลคุณค่าทางโภชนะของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารสัตว์นั่นเองครับซึ่งทำให้เกษตรกรก็สามารถนำไปคิดคำนวณสูตรอาหารได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับและวิธีนี้นะครับก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับเพราะช่วยลดมลภาวะเศษพืชเหลือใช้ต้นทุนในการผลิตก็ต่ำนะครับน้องวัวของเราก็มีอาหารกินพอเพียงตลอดทั้งปีแบบนี้สิครับที่เขาเรียกว่าสุดยอดงานวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงครับจริงไหมครับ อ่า